สวัสดีครับผมต๊อกครับต้อนรับ Volk caravelle ครับ วันนี้เรามาใช้บริการอะไรครับ ลูกค้านะครับมีปัญหาในเรื่องของวิ่งแล้วมีเสียงดังนะครับ แรงสะท้อนจากพื้นและห้องโดยสารนะครับ เราจะแก้ปัญหานี้เลยครับ damp ของ STP นะครับ พื้นทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับยังไม่พอนะครับ เราทำการเบิ้ลซุ้มอีกทีครับ Noise Block ครับของ STP ครับเงียบสงัดแน่นอนครับโอเคครับคนใจร้อนครับสักครู่เดียว ครับหน้าซ้ายนะครับทำการ damp เรียบร้อยครับ ของ STP ครับ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลตรงนี้ครับ Noise Block ครับโอเคครับ ครับซุ้มล้อนะครับ เบิ้ลเรียบร้อยครับ Noise Block ครับของ STP ครับโอเคครับ บริเวณซุ้มล้อซ้ายครับโอเคครับในส่วนของพื้นหน้าขวานะครับ STP ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อมเบิ้ลซุ้มครับของ STP Noise Block ครับโอเคครับในส่วนของประตูเลื่อนนะครับ เราก็ทำการ damp เรียบร้อยครับของ STP ครับโอเคครับโอเคครับบริเวณพื้นนะครับ เราทำการ damp เรียบร้อยครับ STP ครับ พื้นทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของแผงข้างด้วยครับ นี่ครับ ลดแรงสั่นสะท้อนนะครับ จากพื้นเข้าห้องโดยสารครับโอเคครับ บริเวณซุ้มล้อตรงนี้นะครับ เราทำการเบิ้ลอีกหนึ่งชั้นนะครับ Noise Block ครับ STP ครับ บริเวณซุ้มล้อนะครับโอเคครับโอเคครับหลังจาก damp STP เรียบร้อยนะครับ เราทำการเบิ้ลอีกหนึ่งชั้นครับ Noise Block ครับ STP ครับ บริเวณซุ้มล้อหลังนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยครับ ลดแรงสั่นสะท้อนได้อย่างดีครับ โอเคครับโอเคครับ Volk caravelle คันนี้นะครับ เราก็ทำการ damp พื้นของ STP ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มีบริการล้างสีดูดฝุ่นก่อนส่งมอบด้วยครับ โอเคครับ